โอ้โหอยู่เฉยๆดอลลาร์เขาก็กลับข้างนะ เขากลับข้างมาแล้วนะแล้วตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะฮะก็ถือว่า คือดูเหมือนแข็งในสัปดาห์ก่อนนะฮะแต่ผมก็ไม่แน่ใจสัปดาห์นี้เหมือนกันเดี๋ยววันนี้เนี่ยอาจารย์มนชัยจะได้มีการพูดคุยเรื่องนี้กันเยอะนะครับ อาจารย์ฮะ เริ่มต้นเลยอาจารย์ต้องเห็นพาพวกเราไปดูภาพหน่อยระยะสั้นกลางยาวตอนนี้เนี่ยเทรดเดอร์มองอะไรยังไงบ้าง
ครับนะฮะก็มาในสรุปในภาพที่หนึ่งเลยแล้วกันนะฮะจากต่อจากเมื่อ ที่เราเคยคุยเมื่อ รู้สึกจะวันสุดท้ายที่เราคุยคือวันคริสต์มาสว่าเราอยู่ในโซนของที่น่าจะต้อง take profit เพราะว่า ดาวโจนส์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 37,500 นะครับแล้วก็ให้เรามาระวังแล้วก็เราพูดถึงเรื่องว่า ทุกครั้งที่เฟดขึ้นประกาศจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยตลาดจะขึ้นได้ถึงประมาณเท่าไหร่มันก็ขึ้นมาประมาณ 8% ซึ่งตรงกับเมื่อ2ครั้งที่แล้วนะฮะ ก็ตอนนี้ผมคิดว่าเราอยู่ในโซนของการ take profit แล้วคงจะอยู่ตรงนี้ไปถึงวันที่ 11 นะฮะก็คงต้องวัดอีกทีวันที่ 11 ว่า ตัวเลขของ CPI นี่จะออกมาเป็นยังไง นะครับแล้วก็การ take profit ครั้งนี้มันจะลึกเท่าไหร่ถ้าเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องกราฟของตลาด equity ในอเมริกาเดี๋ยวเห็นว่า ในสอง index เนี่ยมันเริ่มมี profit take ลงมาค่อนข้างลึกพอสมควรนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูตรงกราฟอื่นแล้วกันนะครับ แล้วก็ใน medium term เนี่ยผมคิดว่าเราคงดูการประชุมต่อไปของเฟดวันที่1 February นะที่จะถึงเนี่ยว่า ตัวเลขที่ CPI ที่ได้เนี่ยสอดคล้องกับยังไงกับ มุมมองของทางตลาดแล้วก็เฟดเนี่ยจะให้นโยบายเป็นยังไงต่อไปเรื่องของการจะลดดอกเบี้ยจริงหรือเปล่าหรือว่าจะลดเร็วมากน้อยแค่ไหนนะแล้วก็ระหว่างนี้เราจะมี earning ของบริษัทต่างๆออกมานะฮะก็คือถ้า earning ออกมาดีก็ index ก็จะถูกประคองให้คงอยู่ได้แล้วระยะกลางก็แน่นอนเรื่องของ soft landing กับ recession ว่ายังไงตอนนี้บางคนก็ declare ไปแล้วทางอเมริกาว่าตอนนี้เราเกิด soft landing แล้วแหละเพราะว่าอัตราตัวเลขการจ้างงานออกมาดีแต่ปัญหามันก็คือว่าอัตราการจ้างงานออกมาดีก็แสดงว่าเฟดอาจจะคิดอีกแนวนึงว่าก็แสดงว่าเศรษฐกิจก็ยังคงดีก็คืออาจจะคงค้างดอกเบี้ยได้นานมากขึ้นหรือเปล่า เพื่อจะให้ target จริงๆขึ้นมาที่inflation ที่ 2% อันนี้ก็จะเป็นปัญหาระยะกลางต่อไปเรื่องของมุมมองความคิดแตกที่แตกต่างของทางเฟดนะฮะบอกว่าเศรษฐกิจยังดีคือก็ดอกเบี้ยคงยังทนทานดอกเบี้ยระดับสูงได้จนกว่าจะเขาจะได้เป้าหมายที่ 2% target inflation นะอันนี้ก็จะเป็น risk อันหนึ่งที่เราต้องมองไปอีกทีนะครับ
ครับผมเรามาดูฮะบอนด์ยิลด์นะครับปรากฏว่า เริ่มกลับคืนมาได้แล้วฮะอาจารย์ฮะ
bond yield เนี่ยตอนครั้งที่แล้วเราพูดถึงตัวเลข 3.9 ว่าเราจะคงอยู่ประมาณตรงนี้จนถึงวันที่ 11 แล้วก็อาจจะมีการ rebound แต่ตอนนี้การ rebound ก็มาค่อนข้างจะออกมามีโมเมนตัมพอสมควรผมก็อาจจะคิดว่า คาดการณ์ได้ว่านะเราอาจจะคาดการณ์ได้ว่าอาจจะมีการ retest ขึ้นมาที่ประมาณ 4.25 ถึง 4.35 อีกทีหนึ่ง นะระหว่างนี้นะฮะถ้าเกิดตรงนั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยดูตัวเลข Data ถ้า Data ของทาง CPI ออกมาเป็นในทิศทางที่เป็นบวก ก็คือหมายว่าลดลงเนี่ยผมคิดว่าตัวเลข 3.9 ก็อาจจะมีการเบรกก็ได้ นะฮะแต่ว่าตรงนี้อาจจะยืดเยื้อก็ได้อาจจะไปชนที่ประมาณ 3.4.25 ถึง 4.35 แล้วออกข้างๆไปจนรอเฟดประกาศจริงๆออกเป็นยังไง เพื่อจะเบรกหรือไม่เบรกที่ 3.9 อีกทีนึง นะครับ
อืมครับ
สังเกตตลาดเนี่ยจะเริ่มมีการ correction ก็คืออย่าง equity ที่ขึ้นไปมีการ take profit ดอลลาร์ที่ลงมาเนี่ยจะมีการ take profit ในทิศทาง short คือกลับขึ้นมาเช่นเดียวกับ bond yield เช่นเดียวกัน นะฮะ
อืมฮึครับผม
ครับ
เดี๋ยวไปดูดอลลาร์
ตอนนี้เรามาดูดอลลาร์ที่เป็นประเด็นที่เราตั้งคำถามไปวันนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็คือ โมเมนตัมของราคาเนี่ยมันทำให้เกิดการทะลุ 102 ที่เป็น support ลงมารู้สึกว่าประมาณ 100 หรือว่า 99.8 อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีการ rebound แต่นี่การ rebound กลับขึ้นมายืน 102 ได้เนี่ย ใกล้กราฟนี่จะใกล้เคียงกับ bond yield เมื่อกี้ ที่นำเสนอไปแล้วในภาคที่ 2 ว่าเรามีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ประมาณ 105 ได้อีกประมาณรอบหนึ่ง นะครับ
อืม
จนกว่าตัวเลขของทาง CPI ออกมา แล้วก็นโยบายของเฟดนี่จะเป็นยังไงนะคงอาจจะยืนอยู่ตรงนี้ นะฮะแล้วก็ถ้าคำถามว่าจะมีส่งผลกระทบต่อไงเรื่องของตราเงินบาท
อืม
ผมคิดว่าเราถ้าผมดูกราฟเงินบาทเนี่ยฮะ เราอาจจะกลับไปที่ประมาณ 35.5 ได้อีกรอบหนึ่งตอนนี้อยู่
ถูก
34.5 ประมาณฮะ34.8 ก็น่าจะประมาณในโซนตรงนั้นเช่นเดียวกันนะฮะ
อืม
flow ก็คงหยุดชะงักนะฮะตามดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นผมคิดว่า ตลาดคงดูท่าที นะฮะ
อืมครับผม
ข องตัวเลขตรงนี้แหละ วันที่ CPI วันที่ 11 นี่ก็ค่อนข้างสำคัญ ที่จะบอกยืนยันอีกทีหนึ่งว่าโมเมนตัมของสิ่งที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นเนี่ย มันถูกต้องแล้วนะฮะได้ pricing เข้าไปแล้ว แล้วก็กำลังเดินหน้าขึ้นต่อเนื่องนะฮะ
อือฮึเอ้นี่เป็นแค่ระยะสั้นหรือเปล่าฮะอาจารย์ฮะ
คิดว่าน่าจะเป็น
คือเราจะดูยังไงเราจะวิเคราะห์ยังไงเพราะอาจารย์ก็วางสองทางเหมือนกันนะคืออาจารย์ก็มองว่ามันอาจจะขึ้นไป test 105กับอีกทางหนึ่งมันก็ยังเป็นทางลงอยู่ในเส้นสีชมพู
ตรงนี้นะฮะเราคงต้องดูตรงไอ้เรื่องของการเทรดตรงนี้ เพราะว่าการขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาแค่ประมาณนิดหนึ่งนะแต่ว่าถ้าดูเป้าหมายจริงๆ สมมติถ้า maximum ที่จากตรงนี้ขึ้นไปได้จากเรื่องของ context ของบริบทแล้วเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ได้ขึ้นแรง เพราะว่าการขึ้นไปประมาณ 107 คงไม่น่าจะเป็นไปได้ในระยะสั้นตรงนี้
ใช่ อืม
เพราะว่าเวลาหนึ่งก็คือแต่ของวันที่ 11 เนี่ยคงไม่เพียงพอที่จะทำให้ราคามันขึ้นไปถึงตรงนั้นได้นะฮะแล้วก็ เช่นก่อนหน้านั้นของดอลลาร์ก็แน่นอนเราคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อจะลดลงดอลลาร์อ่อนค่าลงผมคิดว่าเป็นการ take profit ก็คือถ้าเกิดด้วยการ short selling ก็คือเป็นการ cover short ขึ้นมากลับมาดูท่าทีทำให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาโดยปริยายในการเทรดนะครับคงไม่มีโมเมนตัมที่ชัดเจนในเรื่องของการเปลี่ยนของ fundamental นะฮะจนกว่าจะมีจุดเปลี่ยนของ ตัวเลข CPI ตรงนี้ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงผมคิดว่าดอลลาร์คงอยู่ใน resume trend ในทิศทางเป็นลงเหมือนเดิม
อืม อ่ะก็ดูกรอบ102กับ105แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไป105ค่าเงินบาทเราก็35บาท50ได้ นะครับ
ครับ
ครับผมไปต่อที่ทองครับ
ทองนะฮะ เราเคยให้ตัวเลขที่2135แล้วตอนที่ตลาดเบรก2075แล้วก็ทะลุขึ้นไปค่อนข้างเยอะพอสมควรประมาณ10กว่าเหรียญนะฮะแล้วก็ลงมาทุกวันนี้หลังจากนั้นวันที่25 December ที่เราพูดถึงจนถึงวันนี้นะฮะเรายังคงไม่ผ่านเทรดไม่ผ่าน2075ตรงนี้เป็นทรายที่ไม่ดีเพราะว่าข้างบนเนี่ยคือเป็นการ sell นะฮะ เหนือจุดที่เป็น all time high ตรงนี้นะฮะ
อืม
ดอลลาร์จะต้องอ่อนค่ามากๆจริงๆนะฮะจนถึงสามารถจะทำให้ราคานี่สามารถเบรกตรงนี้ได้แต่ว่าการเทรดตรงนี้ค่อนข้างเสี่ยงในการถือ position long นะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ผ่านเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบคล้ายๆของ Bitcoin ที่ประมาณ 69,000 ที่ตอนนั้นเราเคยพูดถึงเมื่อหลายปีก่อนคือการเทรดแล้วไม่ผ่านตรงนี้นะฮะแต่นั้นถ้ามีอาการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมคิดว่าต้องระมัดระวังเราคงต้องลักษณะ conservative ไว้คงไม่อยากไปติดระดับที่ใกล้เคียง high เลยนะฮะก็คือเราคงน่าจะย่อลงมาตรงนี้ที่เราวัดได้เนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะอยู่จุด support หนึ่งเนี่ย1985บวกลบเนี่ยจะเป็นจุดที่ดีในการที่จะเข้าไปเทรด นะครับแต่คงหวังระยะยาวว่าจะทะลุผ่านได้หรือไม่ผมคิดว่าคงต้องจับตาเรื่องของตัว CPI แล้วก็ดอลลาร์เป็นหลักด้วย ที่สามารถจะทำให้ผ่านได้แต่ก็อย่าลืมว่า อัตราดอกเบี้ยยังไม่ลดเลยนะครับการขึ้นไปเยอะๆเนี่ยผมคิดว่าทองจะแพงไปหรือเปล่าเทียบกับ risk free rate แล้วนะครับก็คง
อืม
play conservative ไว้ก่อนอย่าเข้า position long คนที่มีอยู่แล้วที่เราเคยพูดถึง 1810 เมื่อประมาณหลายเดือนก่อนเนี่ยก็คงจะอาจจะ take บางส่วน position แล้วก็คงรอดูทีว่า จะกลับเข้ามาซื้อตรงไหนนะฮะถ้าคิดว่าคาดหวังว่าจะทะลุ high ได้จากดอลลาร์ที่ค่าลง
ครับครับเดี๋ยวเรื่องทองคุยเยอะหน่อยเพราะว่ามันใกล้ตรุษจีน
นะครับ
อืม
อาจารย์นะฮะหมายความว่าทองคือตอนนี้เนี่ยถ้าใครมี position อยู่จะทำกำไรก็เชิญได้ถูกไหมนะฮะแล้วก็แนวรับก็อยู่ที่ 1,985 อาจจะกลับมาซื้อได้ในระดับหนึ่งถูกไหมฮะ ครับครับครับอ่ะ ไปต่อที่น้ำมันครับ
น้ำมันผมตัวเอาตัวเลข กราฟ 5.1 ให้ดูทีนะฮะก็คือถ้าเราดูภาพเนี่ย 5.1 เนี่ยเมื่อ November 12 ของปีที่แล้วว่าทุกครั้งที่เราวาดตัว support resistance demand มันค่อนข้างจะตอบสนองดี พอสมควรนะฮะเกือบทุกตำแหน่งเลยของตลาดตรงนี้นะฮะตัวเลขเรา 83 76.3 หรือ 67.05 ที่เราพูดถึงก่อนหน้านั้นถ้าจำได้กลางปีว่าถ้ารูปแบบตรงนี้เกิดขึ้นเกิด sideway ข้างๆนานๆมีโอกาสที่จะเบรกแล้วมันก็เบรกจริงซึ่งตรงนั้นเนี่ยในช่วงประมาณเดือน 3 ถึงเดือน 5 ของปีที่แล้วล่ะมันเกิดภาวะ บอนด์ยิลด์เนี่ยค่อนข้างหดตัวลงแล้วก็คนคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อนี่น่าจะผ่านไปแล้วปรากฏว่าน้ำมันเกิดการกลับค่าแล้วผมก็พูดถึงว่าถ้ามันเบรกขึ้นมาตรงนี้มันจะพุ่งขึ้นไปเป้าหมายตามโซนต่างๆที่เราพูดถึงจนมันไป peak ถึงประมาณ 95 นะฮะจะส่งผลให้เกิดเงินเฟ้อกลับขึ้นมาเรามาดูกราฟ 5.2 ตรงนี้ปัจจุบันนะฮะอัปเดตว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นณปัจจุบันตรงนี้
เดี๋ยวสักครู่นะครับอ่า
นะครับ นี่คืออดีตนะครับสังเกตไหมครับว่ามันใกล้ๆเคียงกับเมื่อกลางปีที่แล้วเลย คือออกมาทำ basing เพื่อจะต้องการจะ break 10 channel ขึ้นมา ตอนนี้ยังไม่ยืนยันถ้าเบรกประมาณ 80 ก็กันขึ้นไปได้ผมคิดว่ามันจะเกิดเป็น phase คล้ายๆของ เมื่อปีที่แล้ว กลางปีที่แล้วและเงินเฟ้อที่บอกว่าจะลดค่านะซึ่งอยู่ปีที่แล้วผมไปดู Data แล้วก็ประมาณอยู่ประมาณ 3.1 3.2 เนี่ยมันอยู่ดีกลับขึ้นมา 3.7 ทีนึงเลย จากการ pricing ของอะไรฮะการ calculate เรื่องของ inflation จากน้ำมันขึ้นไปไปอีก 3 เดือนให้หลังปรากฏว่าเงินเฟ้อกลับขึ้นมา 3.7 รอบนึงซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็น medium term risk ที่เราต้องคอยดูถ้าเกิดน้ำมันเบรกประมาณ 80 เหรียญขึ้นไปได้
อ่าครับผม
นะฮะตอนนี้ทำ basing ตรงนี้แล้วคงดูอีกทีนึงฉะนั้นถ้ามันเกิดขึ้นมาตรงนี้จริงอีกประมาณสัก 2 เดือนหรือ3 เดือนให้หลังเนี่ยแล้วเฟดยังไม่ลดดอกเบี้ยผมคิดว่าเฟดอาจจะเปลี่ยนใจ รอบนึงก็ได้ในประมาณกลางปีขึ้นไปว่า เงินเฟ้อกลับขึ้นมาอีกแล้ว
อ่าอ่า
อืม
นี่ก็คือ medium term risk ที่เราต้องมองจากรูปแบบของราคาของน้ำมันซึ่งสังเกตดูว่าถ้าเรามองเรื่องของ support resistance เรื่องของโซนต่างๆมัน 18เนี่ยเป็นจุดที่รองรับได้ที่ดีเลย เนี่ยแล้วก็ชนที่
อืม
76 กลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็ basing ตรงนี้ก็คงต้อง marking ไว้ว่าอย่าให้มันเกิดขึ้นการเบรกขึ้นมาซึ่งรอบนี้ขึ้นมาถ้าเบรกจริงๆอาจจะขึ้นไปชนที่ 87 อีกรอบ นะครับ
ครับผมอ่ะตัวน้ำมันเดี๋ยวต้องรอดูนะแต่สถานการณ์โมเมนตัมเริ่มกลับมาถูกไหมเพียงแต่ว่าระวังนิดนึงถ้าเบรก76ได้ก็จะเห็นการวิ่งขึ้นไปนะครับ
ครับ
ไปดูต่อฮะอันนี้ดาวโจนส์ครับ
อันนี้ ดาวโจนส์เมื่อกราฟเมื่อวันที่ 25 ใช่ไหม24 ที่ผมพูดถึง25 ของคริสต์มาสเนี่ยเราก็พูดถึง 8% แล้ว 37,500 ที่ผมเอ่ยขึ้นก่อนหน้านั้นแล้วก็ตอนนี้เราเทรดข้างๆจนถึง 11 ก็รูปแบบราคามันก็จะประมาณตรงนี้แต่คือว่าถ้าเกิดเราอยู่ข้างๆ sideway แล้ววันที่ 11 ตอบสนองกับเรื่องของ inflation ในทิศทางที่ลดลงเนี่ยผมคิดว่า พวก market อาจจะเบรกขึ้นตรงนี้เป็นถึง 39,000 ขึ้นไปได้เรามาดูอัปเดตของประมาณกราฟ 6.3 นะครับตรงนี้ มันพยายามทะลุแต่ปรากฏว่าทุกวันนี้ก็ยังปิดเกิน 37,500 ไม่ได้ที่เป็น resistance ของเรานะฮะตอนนี้ รูปแบบยังคงโอเคอยู่แต่ถ้าเราไปดูตลาด NASDAQ กับ S&P เนี่ยตลาดมันเริ่มแย่ละ
อืม
นะฮะการ take profit ค่อนข้างจะลึกไปมันจะกลายรูปแบบของการ correction ของราคาละคงต้องระมัดระวังว่ามันจะ follow ตามตลาด NASDAQ กับของ S&P หรือเปล่า นะฮะจะดูถึงที่ 11 ตรงนี้แล้วก็ตัว CPI ว่ายังไงถ้าตรงมันทะลุประมาณ 37,700 ลงมาได้เนี่ย37,000 ลงมาได้เนี่ยผมคิดว่ารูปแบบมันจะเป็นรูปแบบของ correction แล้วมันไม่ใช่แล้วซึ่งตรงนั้นน่ะตัวเลขของ CPI คงตอบสนองกับตรงนี้อีกทีหนึ่งมันอาจจะเป็นไปได้ว่า CPI ออกมาแล้วคงยืนอยู่ประมาณใกล้ๆเดิมเฟดก็ยังพูดเหมือนกับว่าจะลดแต่ไม่บอกนะฮะว่า จะลดเมื่อไหร่ยังไงอะไรเนี่ยผมคิดว่าตลาดจะดูเฟสของโซน correction ซึ่งตัวเลขที่จะ correction ลงมาแล้วก็ให้เป้าหมายไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วประมาณ 35,600 จะเป็นจุดที่กลับเข้ามาซื้อดีกว่านะฮะตรงนี้ก็คือ take profit ไปก่อนก็คือตลาดอาจจะ rotate อีกรอบหนึ่ง
กลับผม มาแล้วหุ้นไทยฮะ ดูเหมือนแข็งกว่าคนอื่นนะในช่วงที่ผ่านมานะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าในมุมอาจารย์มองไง
หุ้นไทยนี่คือกราฟวันที่ 25 ที่เรา present ไว้ว่าคง sideway up ขึ้นไปนะฮะแล้วก็เรามีโซนที่ประมาณ 1445 บวกลบนะฮะตอนนี้เรามาอัปเดตตรงนี้ที่กราฟปัจจุบันสังเกตว่ามันมาทำที่ 1438.10 นะครับแล้วก็ใกล้เคียงกับโซนที่ 1445 ที่มัน resistance ของเราแต่วันนี้เราจะเห็นเรื่องของการ take profit ค่อนข้างออกมาเมื่อกี้เห็นประมาณลบประมาณ 10 จุดนะฮะ
อืม
ซึ่งอย่างเนี้ยแสดงว่ามีโอกาสที่เป็นไปได้ว่าเราจะเป็นโซนที่เป็น correction กลับลงไปอีกทีหนึ่งซึ่งเมื่อกี้ผมนั่งดูตัวเลขอีกทีนึงเนี่ยมันจะมีตัวเลข 1407
อืม
จริงๆก็คือประมาณ 0.5 เนี่ยจะเป็นแนว support อีกรอบหนึ่งหรือในกรณีที่มันลึกลงไปคือ 1386 ตรงนี้ นะ
ครับ
นี้ก็คงต้อง conservative ตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
คนที่มีอยู่แล้วเพราะนี้ก็คือพิจารณาว่าจะ take profit ของส่วนแล้วกลับเข้ามาซื้อในโซนที่ต่ำที่เมื่อกี้พูดถึงแนว support ไว้หรือไม่แล้วก็คงรอตัวเลขของ CPI ที่จะประกาศออกมากับตัวการ break out ของดาวโจนส์กลับขึ้นไปได้แต่ผมดูแล้ว เราอาจจะไปเขาอาจจะโซนเข้าโซนที่เป็น correction ได้อีกรอบนึงเพราะดูจาก NASDAQ กับตัว S&P มัน lead ลงไปข้างล่างนะฮะคงต้อง conservative หน่อยแล้วกลับมาซื้อที่ข้างล่างดีกว่า
ครับครับคือไม่ฝืนใช่ไหม
นะฮะ
<laughs> หลายคนบอกเอ้ยหุ้นไทยแหมแข็งกว่าคนอื่นนะปีที่แล้วก็ลบกว่าคนอื่นแต่ไม่ฝืนนะอาจารย์มองภาพว่าเอา1406ก่อนถ้าเกิดว่าต่ำกว่านั้นก็1380ให้เรามาระวังการ correction
ค่ะ
ครับประมาณ1386
หรือการร่วง
กับ 1405 06 07เนี่ยแหละ07 06เนี่ยครับน่าจะเป็น support ที่ดีก็คือผมคิดว่าเราก็ไป คำนวณกันตัวเลขของ หุ้นต่างๆที่เราสนใจว่า support มันอยู่ตรงไหนนะฮะจากการ retest ครั้งนี้อีกรอบแต่ว่าตรงนี้คงน่าจะwait and see แล้วก็ conservative ไว้ก่อนว่าอย่า catch up อย่าไล่ up อย่า chase ราคาขึ้นไปนะครับ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับอาจารย์มนต์ชัยครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ